พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีครับผม
วัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราแม่ลูกสองคนครับ จะมาเล่น map EVADE ครับผม
แบบนี้เป็นยังไงครับผม
ไป ก็จะให้เราวิ่งหนีสัตว์ประหลาดครับผม
แล้วถ้าเจอสัตว์ประหลาดเราก็
ตายแล้วก็ให้มีคนมาช่วยเราแล้วเรา
เราสามารถช่วยกันเองได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
ไปเลยครับ
หนูไปอยู่ที่สูงสูงกว่าอาจจะปลอดภัย
แล้วก็เราสามารถหาพวก candy
ได้
อมได้เก็บไว้จะช่วยอะไรเราอะครับ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เพิ่งจะมาเล่นนะครับ ลืมบอกไปว่า
หนูเคยเล่นแล้วตอนไอดีเก่า
อีพีนี้คือ อี พี หนึ่งครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอ
ใคร
เอ้า ผีไงครับ
หนูเจอหนึ่งตัว
ถ้าสมมุติว่าเราใกล้เจอผีมันจะมีสัญลักษณ์หัวกะโหลกให้เราเห็น
ใช่ ว่าผีมันอยู่ตรงไหน
ใช่ เราก็เตรียมตัวที่จะหนีได้เลยครับ
เนี่ยหนูเจอแคนดี้ มันออกไปข้างนอกได้ด้วยเหรอ หนูเห็นแค่ตก
Wow. อุ๊ย ผมเจอ candy แล้วเก็บก่อน ไม่รู้ candy
อ๋อ มันออกไปข้างนอกได้
ไม่รู้ candy ใช้ทำอะไรได้บ้าง
เนี่ยหนูเจอที่ปลอดภัยแล้ว
ทำไมด่านนี้ไม่ค่อยมีผีเลย
ใช่ใช่ใช่
เจอแล้ว
หรือว่าตอนนี้มันเป็นช่วงพัก
อยู่ในอ๋อ อยู่ข้างนอกกันเหรอ
อยู่ที่สูงสูงที่ เนี่ยหนูเจอผีแล้วผีมันอยู่ข้างนอก นั่นไงหนูเจอพี่ออโต้ด้วย
มันก็ต้องล็อกห้องนะ ถ้าเจอ ถ้าเราเจอคนตายเราก็ไปช่วยคนตายนะครับผม
โอเคค่ะหนูถูกล็อกประตูตรงเนี้ย เราไปทำอะไรตรงไหนดี
นี่
มามีไม่ออกมาข้างนอกอะหนู
หาทางออกยังไม่เจอเลยครับผม
หนู
เจอแล้วครับ เอ้า มีแต่ติดตะข่าย
มามีเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วมามีก็เดินผ่านกำแพง
โอเคโอเค ไปทะลุกระจกไปเลย
เดี๋ยวหนูไปต้อนรับมามีหน้าประตู เอ้ยหนูเกือบตกตายเนี่ย หนูเจอ ยู เอฟ โอ หนูเจอแคนดี้
ไหนตรงไหนครับ
กำลังปีนไปหา หนูเจอที่ปลอดภัยที่ควรให้มามีอยู่แล้วมามีจะปลอดภัย แต่หนูสับสนไปหมดเลยเนี่ยว่าหนูอยู่ไหน
อุ้ยเจอผีเจอผี มีเพื่อนผีมันมาแล้วครับ
หนูขึ้นอย่างไร
ไม่เจอพี่ออโต้ตามหาตามพี่ออโต้ไปดีกว่า
ไหนอะหนูไม่เห็นใครอะไร
ตามพี่ออโต้เหมือนจะเจอผีเออผีมาผีมา
หนูเจอผี
มีคน
ใครเห็นหนูบ้างเอาพี่ออโต้ตาย
ไม่ใช่พี่ออโต้ป่ะ
เนี่ยเหมือนหนูเจอมามีแล้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูขึ้นไปที่ปลอดภัยก่อน
ช่วยชีวิตยังไงบวกเหรอ
กดบวกหรือว่ากดอุ้มก่อนก็ได้นี่
ว้าย ไม่ทันตายก่อนมาช่วยก่อนเร็ว
เดี๋ยวหนูลงไปช่วย ช่วยใครก่อนเดียว
พี่ออโต้ช่วยหมีพอดีพี่เจ้าเอาแบกหมีหนีมาแล้ว
ไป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 
นะ
เราไปอยู่โอ้โหหนูตกหนูต้องขึ้นบันไดมาใหม่เลย
เอ อนี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเกือบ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 
หนูเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า ข้างนอกมันมีแต่ผีแต่ข้างในมันไม่ค่อยมีผีเลย
นี่ เอ้ยตายแล้วมาช่วยหมีก่อนตกหลุมตกหลุมอากาศ อยู่ในหลุมอากาศ นั่นแหละหลุมนั้นน่ะ
เอ้ยผีมันอยู่ข้างล่าง หนูต้องรอจังหวะอื่นก่อนเอ้ยมันขึ้นมาได้
มีคนตายสองคนรีบมาช่วยแล้วครับ
หนูเกือบหนูจะตายแล้ว
เดี๋ยวต้องมาช่วยแล้ว
อุ้ยตาย ใครก็ได้ไปช่วยหนูหน่อย
เนาะ ยังไม่ ฟื้นยังไม่ถึงนาทีเลยตายเหมือนกัน
<laughs>
คอหักเลยครับ
ใครใครช่วยหนูมีคนช่วยหนู เกือบจะแถวแถวข้างนอกมันมีผีแดง
อ้าวทำไมมีหลุดอ๋อ
แต่หนูรอดชีวิตอ่ะหนูติดอันดับเท่าไหร่พี่ออโต้ติดอันดับสามหนูมามิติดอันดับ
หมด มี อ๋อ เนี่ยแต่เราไม่เสียชีวิตเนี่ย
ห้า หนูติดอันดับหก
อ่ารอบต่อไปเราจะมาแข่งกันว่าใครได้อันดับสูงกว่ากันนะครับ
พี่ออโต้ได้อันดับสูงสุดหนูได้อันดับน้อยสุด หนูได้หกมามีได้ห้าอยู่ใกล้ๆหนู
stop คลิปไปก่อน
แต่ทำไม
เอามาแล้ว
เนี่ยแล้วมัน
กดอะไรอะครับ
ผีมันมา หนูหนู
เข้าร่วมกลุ่ม
หนูเจอผี
เอ้าเรายังอยู่ด่านเดียวกันไหมเนี่ย อ๋อนี่มันยังช่วงพักอยู่เหรอ
อันนั้นมันช่วงพักอยู่อะ
เอาชีวิตสามนาทีเริ่มรอบเริ่มต้น
หนูว่าอยากออกไปหนูเจอที่ปลอดภัยข้างนอก
รอบเมื่อกี้แบทกับพี่ออโต้ใครชนะ
พี่ออโต้มามิ
พี่ออโต้แบทแมนแล้วก็มามี
หนูแพ้มามิกับพี่ออโต้หนูแพ้ทั้งสองเอ้ยหนูเจอผี
ไม่ใช่แบทแพ้มีเหรอ
ไม่แพ้มี
แบทอันดับเท่าไหร่มามีอันดับห้านะ
หนูอันดับหก
อ๋อเหรอ แสดงว่าตายเยอะกว่า
อุ้ยหนูตาย
อยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย
หนูข้างนอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน
<laughs> พี่ออโต้ไม่ไหวช่วยหนูพี่ออโต้ผ่านตัวหนูไปคนนี้เขาจะช่วยหนู
อ้าไม่ตายขึ้นมาช่วยมีหน่อย
คนนี้เขาหวังดี <laughs> เกือบตายมาอยู่ไหนอะ
แบทอยู่ตรงนี้ครับเอามีคนช่วยมีแล้ว มีสุดหล่อมาช่วยมามี
หนูก็จะเจอ หล่อกว่าแบทไหม
เอา แล้วดูดิติดอยู่ตรงกำแพงเนี่ยแล้วใครจะมาช่วยมีได้เนี่ย
อยู่ตรงไหนอะ
เห็นห่างๆไหม
ไม่เจอดิเดี๋ยวนี้หนู ตกไป
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแบท
แถวแถวข้างในมันไม่ค่อยมีผีแต่แถวข้างนอกมันมีผี
มาดูแบทแบทออกมา แบทออกมาข้างนอกก่อน
อ๋อต้อง ยู เอฟ โอ เหรอ
ใช่ครับแล้วใครจะมาช่วยมีได้เนี่ยห่าง
หนูกำลังไปช่วยเอา
ตกลงไปแล้ว
มันก็ออกได้เดินรอด้วยมีผู้ชายไปช่วยมันมีนะงั้นหนูไปก่อนนะกัน
มีสุดรอ เอ้า
แถวข้างในมันไม่ค่อยมีผีแต่แถวข้างนอกมันมันมีผีอะ
ไป
หนูเจอที่ปลอดภัยคือข้างในอะ
ขึ้น ขึ้นบันไดยังไง
เนี่ยหนูอยู่แถวๆกับพี่ออโต้อยู่แถวๆในข้างในกับพี่ออโต้
ขึ้นบันไดยังไงครับ มีชอบขึ้นบันไดไม่ค่อยเป็นนะครับ
แต่หนูสอนขึ้นมาโอ้ยหนูตก
แต่อยู่ตรงนี้ก็ดีนะ
หนูขึ้นมา แต่หนูว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า
แบทขึ้นบันไดไม่เป็น
กดตรงปุ่มมืออันนี้แล้วก็กดเดิน
อ๋อ โง่ตั้งนาน
เฮ้ยพูดคำหยาบ
เจ้งหยาบเลยบอกโง่ โง่คือคำหยาบเหรอครับ
ใช่ พูดคำหยาบอีกแล้วทุกคนหมามีพูดคำหยาบ
อ๋อตายอีกแล้วโอ้โหแล้วตายตรงนี้ใครจะมาช่วยได้เนี่ย คานไปก่อนคานไปขอความช่วยเหลือ
เนี่ยหนูเจอที่ปลอดภัย
ช่วยด้วยครับจะมีคนอยู่แถวนี้
หนูเจอที่ปลอดภัย
คาน คานไปอ่า อันนี้คือคนช่วยใช่ไหม หนี มีคนช่วยมามีด้วยใจดีมาก
โอ้คนนี้เขากระโดดสูงมากเลยอ่ะ หนูไปเดินเล่นแถวๆนี้กันนะคะอุ้ยหนูตกอ่ะแล้วหนูไม่ได้อยู่ที่ปลอดภัยอ่ะ ต้องขึ้นที่ปลอดภัยใหม่ใครใครถูกสาป ไม่ใช่สาปที่สังหาร มามีตาย
เสียชีวิตอีกแล้วครับ
พี่ออโต้ก็ถูกสังหาร
ทำไมหมดรอบไวจังเลย
ยังไม่หมด
แล้วทำไมมีเป็นอย่างเงี้ย
ก็มามีตายอะมามีเลย
ไม่มีชีวิตเหลืออ้าวโอ้โหแสดงว่ามันมีชีวิตจำกัดอ่ะ ได้กี่ชีวิตจะสามชีวิตเองเหรอ
ก็จะสอง
ไม่ตายไปอ๋อ
เนี่ยหนูรอดชีวิต
อ๋อเสียชีวิตอีกแล้วครับในดูอันดับที่
หนูหนูติดอันดับ
มี
สามอ่ะ
มีอันดับหกพี่ออโต้
พี่ออโต้อันดับหนึ่ง
โอ้โหเก่งแสดงพี่ออโต้ต้องเคยเล่นแล้วแน่เลย
หนูอันดับสอง เอาออกอุ้ย เอาอยู่ดีๆหนูเสียชีวิตอ่ะ
ช่วงพัก ช่วงพักสิบวินาที
แล้วมามีไม่เข้าไปร่วมเกมไปพักข้างในเกม
อ่าลืม
มันเป็น
แล้วทำไมมันไม่มีให้เลือกด่านแล้วอะครับ
ก็มันมีให้เล่นด่านนี้สามรอบ
อ๋อ
พอเล่นสามรอบเสร็จแล้วให้เรา
รอบพิเศษ
ไม่กระโดด
แม่ทำไมมันไม่เห็นตัวมีไม่เห็นตัวตัวเอง
แมป หนูกระโดดไม่ได้อะมันเขียนว่าไม่กระโดดตัวหนูมันเขียนว่าไม่กระโดดมันเลยกระโดดไม่ได้
แบทแมน
อะไรอะ
มันไม่อยากเห็นตัวตัวเองอะมีไม่ถนัดอะ อ๋อโอเค
ทุกคนมาอยู่ที่ปลอดภัยดิมีแต่คนมาอยู่สะพานตรงนี้ปลอดภัย
มีตามหาตามพี่ออโต้ดีกว่าเพราะพี่ออโต้ได้ที่หนึ่ง อ่าไปไหนแล้วครับ
มันไม่ต้องเชื่อหนูเพราะว่าหนูอยู่ที่
นี่คือผีปะเนี่ย
ที่ปลอดภัย
นี่คือผีปะเนี่ย
ใช่
อ้าวไม่ทัน
หนูอยู่ที่ปลอดภัยมันมีไม่เชื่อลองตามดิ
พี่ออโต้จะมาช่วย แบทมาช่วยมีกับพี่ออโต้ก่อน
ไม่ช่วย
อ๋อมีมีผู้ใจดีมาช่วย
หนูช่วยไม่ได้พอดีหนูอยู่ที่ปลอดภัยไม่งั้นเดี๋ยวหนูลงไปตาย
อ่ะ แล้วเขาไม่ชุบชีวิตมีสักทีอ่ะ
ก็เขาพามาชุบที่ปลอดภัยไงเดี๋ยวเผื่อเขาตาย
อ๋อโอเค
<laughs> เนี่ยหนูอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยหนูว่าปลอดภัยสุด ข้างในอ่ะหนูรู้ที่ปลอดภัยที่สุดไม่ใช่ตรงที่หนูยืนอยู่คือข้างในอ่ะข้างในอ่ะมันไม่ค่อยมีผีอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีคน
ไม่เห็นผีตามพี่ออโต้อยู่แต่มีหลบก่อน <laughs> มีแต่มีไม่มีชีวิตรอดอีก
อยู่แถวๆเนี้ยปลอดภัยแถวๆหนูอ่ะ เพราะว่าผีมันไม่ค่อยขึ้นมาบนนี้เพราะอะไรไม่รู้ หนูมีรอบพิเศษแต่ว่าหนูกระโดดไม่ได้เอ้ยเนี่ยเนี่ยหนูเจอมามีเดี๋ยวหนูลงไปหาก่อน เนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปที่ปลอดภัย
ไปยังไงครับ
ตามมาเลย
ยังไงอ่ะ
ลงมาข้างล่างอ่ะ
มันมีผีเต็มไปเลยอ่ะ
เอา
ไม่กล้าลง
ไม่เป็นไรมีหนูอยู่ เดี๋ยวหนูช่วยมามีได้เผื่อมามีตายอ่ะ
ทำไมมีเดินช้าจังเลยวะ
มามีไปกดย่อทำไม
อ๋อก็ว่าอยู่ไม่เดินช้า
ตามหนูมา
เพิ่งมองไม่เห็นแบทเดินช้าๆหน่อย
แถวแถวแถวนี้แหละที่ปลอดภัย ตามหนูมาเดี๋ยวหนูพาไปที่ปลอดภัย
ไม่เห็นตัวอีกแล้ว
เดินขึ้นมาบนนี้ จากนั้นเราก็ไปเหินฟ้าตรงนี้
กำลังตามอยู่
เหินฟ้าเลยตูมแล้วเราก็จะเจอที่ปลอดภัยข้างบน ข้างบนนะคือที่ปลอดภัย
เอาตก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  ตกตกตก
ข้างบนมี candy ด้วย
ตก
แหวนแนนโอ้โห
ตกอีกแล้ว
ลงมาข้างล่างเลย กลับมาตั้งตัวที่ไกลๆแน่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  แน่
ไหนอยู่ไหนกันนะ
แน่ได้ได้ได้ขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นยังไม่ได้เลยนะตกตรง
ตกตกตกแต่หนูอยู่ที่ปลอดภัยอยู่คนเดียวเอง ไม่ปลอดภัย
โอ้ตรงนั้นผีเยอะ
สามนาทีแต่มันผ่านมาเก้านาทีแล้วไหม
ไม่ใช่เราตายไปหลายรอบแล้วไง มีว่ามีไปหาทางเข้าตึกดีกว่า ในตึกไม่ค่อยมีผี
เฮ้ย เมื่อกี้หนูสไลด์เท้าแบบเมสซี่อ่ะ
อ้าวรอดชีวิตรอบนี้สุดยอด
นี่หนูสไลด์ให้ดู สู
อัน้ดับที่เท่าไหร่ไหนดูดิ
เลย มามีดูอะไรหนูจำไม่ได้หนูจำลำดับที่อะไรอ่ะ
ดู
ช่วยดูให้แบทหน่อย
ไหนทำไมเราอันดับกันต่ำจังเลย มามีเก้าแบ็คสิบ
หนูที่รอ
เยอะไม่เห็นพี่ออโต้เลย
หนูเห็นพี่ออโต้ไว้เวลาปล่อยไปเถอะหนูเอาอันนี้
อืม
เมื่อกี้หนูสไลด์ขาแบบคริสเตียโนโรนัลโดได้เลย ดูนะ สู้ สู้เลยต้องวิ่งเร็วๆแล้วก็ สู้ไม่ได้ดิ
มองไม่เห็น
ต้องวิ่งเร็วๆก่อน แล้วก็สู้เลย
พร้อมหรือยัง
ไม่พร้อมครับเพราะว่าเกมโหลดอยู่ครับ
ไหนดูซิว่าด่านนี้จะน่าเล่นหรือเปล่า
เฮ้ยด่านนี้หนูเคยเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่นสนุกมาก เครื่องบุกกินซาเลชัน อะไร
เครื่อง ice breaker
<laughs> ไปเลย
ไป let's go
แหวนแหน
ไหนอะว้าว
ไอซ์เลเกอร์แอร์ซาเลชัน
ice breaker พูดไม่ออก
เฮ้ยเราขึ้นไปบนเรือ
เฮ้ยมันมีเฮลิคอปเตอร์ข้างบน ขึ้นไปแอบบนเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าแบทเห็นไหม
เราไปขึ้น หนูไม่อยากขึ้นไปอ่ะหนูว่าเรือมันปลอดภัยกว่า
ไหนแบทเรือเรือเรืออยู่ตรงไหนอะ
บนเรือนั้นนะที่มามีเห็นอยู่อ่ะเรือนั้นแหละ
นู่นน่ะเรือมาเลยเลย
หนูขึ้นไปยังไงอ่ะ
เอาชีวิตรอดโอ้ยอะไรเนี่ยจะโอ้โหเออไม่ไปไหนเลยผี ตายแล้วอะ
มันขึ้นยังไงอ่ะหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
Help me please help me please โอ้มีคนช่วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนู
คนนี้มาช่วยมีตลอดเลยเนี่ยคนเดิมเนี่ยคนเนี้ย ชุดแดงเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยหนูขึ้นหน่อยหนูขึ้น เลย
Thank you นะครับผม เอามาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะปกป้องมามีก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยังตาย เพิ่งจะคืนชีพจะมาเอาชีวิตไปแล้วครับ
ทำไมหนูไม่ขึ้นบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยไม่เห็นมีผีขึ้นไปสักตัว เพราะว่าเขาคิด
ตกลงแบทอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ปลอดภัย
อ้าตายอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูไปช่วยมามี
โอ้ย
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนกันน่ะ
ตายไปแล้วสองรอบ
สู้
คนเดิมมาช่วยชีวิตมีอีกแล้ว
โอ้โหพ่อหนูจะไปช่วยเขาชอบเป็นแย่งตัวหนู
มี help me help me ได้ชีวิต
มามีไม่มาอยู่กับหนู
ได้ชีวิตกลับมาแล้วครับ เฮ้ย
หนูอยู่ที่ปลอดภัย
มีหาที่ปลอดภัยแล้ว
หนูเจอ
เต็นท์เข้าได้ไหมไม่ได้
แต่ว่าหนูอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะมันมีห้องน้ำด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เต็นท์
เดี๋ยวนั่งอุจจาระให้เพื่อนๆครึ่งจะสไลด์ขาได้ป่ะ
รอบนี้มีจะต้องรอดชีวิตให้รอด
มันมีไม่มาอยู่ที่เดียวกันกับหนูที่เดียวกันกับหนูมันปลอดภัยอ่ะ
ตรงนี้ดีกว่าไม่มีผี
อยู่ตรงแคมป์หมอแต่หนูอยู่ในบ้านหลังนี้นะ ปลอดภัยมากเลย
นอนดิ เฮ้ยมีที่ทำอาหารด้วยมีเตียงนอนได้มาลองนอนสิครับ
นอนอยู่ มีที่หนูไม่ควรอยู่ตรงที่มันมีกระจกอะเดี๋ยวผีมันเห็นกระจก
บ้านหลังไหนเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวหนูบังคับเครื่องมัมมี่ให้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูไปเองไม่งั้นเดี๋ยวมัมมี่ตาย
อ๋อแบบมาแอบใน
เพราะว่าหนูเล่นแบบนี้เซียน
น่า เพิ่งจะเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ถ้าหนูดูใน YouTube นี่
<laughs> เก่งเพราะ YouTube ครับ
เอาหนูตกหลุม หนูเจอห้องลับแต่ว่าห้องลับมันไม่เหมาะกับตัวหมามีมาก
มีคนถูกสังหารเต็มเลย ไม่คิดจะไปช่วยเขาบ้างเหรอ
นั่นไงนั่นไงเจอจะเจอละสู
แบทรีบออกเลยตรงนี้มีผีเยอะแยะไปหมดเลย
้ ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเถอะมันเข้ามาไม่ได้หรอก
รู้ได้ไง
หนูว่ามันเข้าไม่ได้เพราะประตู ตัวมันใหญ่กว่าประตูแน่เลย สู้ มาอยู่ในห้องน้ำเดียวกันกับหนูได้ไง
แม่เจ็ด
เขาเรียก แล้วพี่อ
ล้างมือก่อน
คนที่น่าสงสารที่สุดคือพี่ออโต้ใช่ไหมมัมมี่พี่ออโต้ไม่ได้อยู่กับเรานั่นแน่เจอ
เหมือนกันนี้เห็นผีแล้วผีมันจะเข้ามาแล้ว
ผีมันเข้าไม่ได้หรอก
แอบตรงนี้
แอบตรงนี้ก่อนไม่ให้มันเห็นในกระจก ทำไมเครื่องหนูมันเอามันเข้ามาได้ไงอะ
นี่มันมันมามันมา น่าเป็นไงล่ะบอกแล้วตายสอง อ้าว
อ้าว
มีตัวหมด
หนูตัวหมด หนูได้อันดับสาม
เอาไป เนี่ยครับ
หนูได้อันดับสามมามีได้อันดับเท่าไหร่มามีได้อันดับเจ็ดพี่ออโต้ได้อันดับสิบเอ็ด หนูได้อันดับสามรอบนี้ผู้ชนะคืออัศวินรัตติกาลเราไปหาที่ซ่อนกันต่อ
ร้องเพลงอัศวินรัตติกาลนี้
เราไปหาที่ซ่อนก่อนมามี
ครับผม
หนูจะซ่อนบนเรือ แต่ว่าหนูขึ้นเรือไม่ได้
ไปแล้วครับ
เนี่ยหนูขึ้นเรือได้แล้ว
แมทร้องออกมีตกอะไรลงมา
อัศวินรัตติกาลเดี๋ยวโปรดจะให้เป็นอัศวิน
รัตติกาล
รัตติกาล เฮ้ยหนูขึ้นบนนี้ไม่ได้แล้วเขาจะสร้างบันไดไปเพื่ออะไรไม่รู้ หนูขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ โอ้ หนูเหยียบเพื่อนอุ้ย
อยากจะรู้จังเลยว่าแคนดี้มีไว้ทำอะไร
หนูก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าแคนดี้มันเอาไปทำอะไร สูงเอ้ยไม่กี้เกือบตก
ทำไมเปิดประตูยังไง
เอามันอยู่บนเรือมันหนู หนูเจอบันไดแต่มันขึ้นไม่ได้
ครับ เนี่ยบันไดไม่เห็นมีให้เกาะเลย
อืมมันมันไม่มีปุ่มก่อ
กระโดดขึ้นไป
กระโดดก็ไม่ถึง
อืม
หนูเจอบันไดเหมือนมันมีทำไมหนูไม่เจอแสดงว่าคนอุ้ย หนูเริ่มยังไงมีเทคนิค
ทำไงทำไงครับ
เดินขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็จะกระโดดสูงให้เราเลย
ก็ไม่ได้อยู่ดี
เมื่อกี้หนูทำได้
เฮ้ยผีมา
เอาผีมา
ไปเร็ว
ผีมาได้เฮ้ย
อ้าว
เอ้หนูไปช่วยมามี
หนีไม่ทัน
อยู่ อุ้ยหนูผี
ตายข้างกันมีจะคานไหมหา
เอา
มีคนมาช่วยมีคนมาช่วย
แล้วไม่มีใครมาช่วยหนู
เดี๋ยวมีรอดชีวิตแล้วเดี๋ยวมีไปช่วย Thank you
คนคนนี้จะช่วยหนู เสื้อแดงอ่ะที่ช่วยที่ชอบช่วยมามีอ่ะ
มีคนช่วยแบทยังมีจะได้ไม่ไปช่วย
มีแล้ว เฮ้ยใคร
มีมาอยู่ตรงหัวเรือ
หนูดูออกเลยตรงนี้
เออมีอยู่ด้วยกัน
เอาหนูตาหนูหนูโลดนะ งั้นหนูไปที่อื่นก็ได้
อ้าว
เอาหนูต้องไปช่วยมา
บางทีผีมันดูเหมือนคนเลยก็หนีไม่ทันนะครับ
ดูตรงแคมป์ดีกว่า
นี่มีคนมาช่วยมีอีกแล้ว
เฮ้ยหนูกระโดดสูงอ่ะ
Thank you
ตัวหนูจะติดไฟหนูรีบกระโดด
เป็นหลีตรงไหนอะหลบตรงไหนพี่แก
แหมหนูวิ่งเร็วมากเลย
แคนดี้เก็บไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เก็บไปเพื่อซื้อ skin ใหม่หรือเปล่าสู้ แหมหนูเจอที่ปลอดภัยที่หนูอยู่ไปเมื่อกี้แล้วมันไม่ปลอดภัยบ้างเพราะตายทั้งคู่เลย
ตามเก็บ candy ก่อนอยากรู้ว่า
หนูเจอ candy แล้วหนึ่งอันแต่หนูไม่บอกหมามีว่ามันอยู่ตรงไหน
มีก็เห็น
หนูก็
แต่มีไม่เข้าใจว่า candy มีไว้เพื่ออะไร
เนี่ยหนูเจอบ้านหลังหนึ่งที่มันใหญ่กว่าบ้าน ที่เราเคยอยู่แต่ว่าผีมันเข้าได้เพราะประตูมันใหญ่กว้างเป็นมหาศาลนะ
ขนาดบ้านเล็กยังเข้าได้เลยครับ
อุ้ย
มีมาแอบในโกดัง
เกือบตก
นี่จ๊ะเอ๋
เอาเอว หนูบอกว่าบ้านหลังนี้แหละ
มันใช่บ้านที่ไหนแล้วมันโกดัง
มามีมาขึ้นอยู่บนหลังเอ้าเมื่อกี้หนูขึ้นหลังคาได้ ทำลายสถิติโลกครับ
ครับ
มามีต้องทำอย่างนี้ถึงมามีจะขึ้นได้
ทำไมมีกระโดด กระโดดไม่สูง มันหมดเวลาแล้วเหรอ กระโดดไม่ได้อะครับ
แต่ทำไมหนูกระโดดได้หมดเวลาผู้ชนะ
อ๋อหมดเวลา รอดชีวิต
คือ
ดีใจมาก
แบทได้มันมีได้ที
มีได้ที่แปดเนี่ย
่แปดแบทได้ที่เท่าไหร่แบทแบทได้ที่สี่
พี่ออโต้ไม่เห็นวินเลยพี่ออโต้
พี่ออโต้ออก map ไปแล้วหรือเปล่า สงสัยพี่ออโต้ออก map ไปแล้วมั้ง เดิมก็มีให้ขึ้นตรงนี้
ด่านด่านนี้เหลืออีกหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
น่าจะไม่ใช่
รอบสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะปิดคลิป
วิ่งเร็วแล้วก็สู้เล
รอบพิเศษ
ย
โปร่งใสคืออะไรอ่ะ
แบทก็โปร่งใสคืออะไรเราต้องทำตัวให้โปร่งใสเหรอ
เน็กบ็อกจะมองไม่เห็นและเปิดเผยเมื่ออยู่ใกล้
จะมองไม่เห็นอะ และเปิดเผยเมื่ออยู่ใกล้
ไม่เข้าใจครับ
เราไปที่โกดังเดิมแม่หนูอยากแต่ว่าโกดังมันไปทางไม่ได้
ตาม นั้นนะ
หนูจำได้ตอนนั้นตอนที่หนูไปอยู่ในแถว
เก็บ candy ก่อน อ้าว candy หาย
เพราะว่ามีคนแอบเก็บเก็บไปหรือเปล่า หนูวิ่งเร็วหนูวิ่ง หนูวิ่งไปไหนก็ไม่รู้หนูวิ่งไปมั่ว หนูวิ่งไปเละเทะเหมือนจะเจอโกดังแล้วอะ เฮ้ย
เนี่ยไม่เห็นแบท
หนูหนูไม่ได้เจอ candy แต่หนูเจอกระเป๋าฟักทอง
ไม่เห็นแบทแล้ว
นั่นไงหนูเจอโกดังแล้วพูดผิดหนูยังไม่เจอโกดังแต่หนูเจอบ้านเล็กๆที่ผีมันเข้ามาได้ เนี่ยหนูเจอโกดังแล้วหนูเข้ามาดีกว่า ตูมเลย
มีเก็บ candy ก่อน
แต่หนูเจอโกดัง
มีคนถูกสังหารไปแล้วไม่ช่วยหรอกเพราะว่า
เราเป็น เอ็กซ์ ดี
เพราะว่าถ้าเราช่วยเราก็ตาย
อุ้ยหนูเกือบตกเลย แหน่แน่ แน่
อ๋อพอเวลาไปใกล้ candy candy ก็จะถูกดูดเข้ามาเก็บ
อุ้ยหนูเกือบตายเลยเมื่อกี้
แบทแมนหัว่ใจแบทเหลือสามสิ่บ
แน แน มันมีเหลือเท่าไหร่
เก้าสิบ
แต่ว่าหนูอยู่ที่ปลอดภัยกว่ามามี แถวนี้ไม่มีใครเลย แต่ว่าโอ้ยเกือบตายแน่ ไปแล้ว โอ้เกือบตก ผีขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้หรอกอุ้ยเกือบ ใครถูกสังหารนี่แหละ เหมือนจะเจอมามี
นี่ยังไม่เคยช่วยใครเลยนะเนี่ยมามีเนี่ย
หนูก็เคยช่วยมามีมาแล้วหลาย
โอ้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 
หลายรอบเลย
โอ้ผีเยอะมาก
นั่นไงหนูเจอมามีแล้ว
ปลอดภัยไหมตรงนั้น
ตรงนั้นปลอดภัยสุดเลย ตรงที่หนูอยู่อะปลอดภัย อยู่ตรงเนี้ยปลอดภัย
เออตรงนี้ไม่มีผีเอ้ย
มามีดูดิอยู่ตรงเนี้ยปลอดภัยเชื่อหนูไหม
<laughs> คือหลบอยู่ในไหนอะ
ก็ดัง
<laughs> ก็ดังอยู่ตรงไหนอะ
ดูหน้าถ้ำหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูบังคับเข้ามานี้ไปง่ายเอง มามีห้ามเดินไปไหนเลยนะห้ามเดี๋ยวมันตก
น้องแบทเขามีที่มาผีจะมาแล้วไอ้ผีผู้สังหารจะมาแล้วนะ
นั่นได้เจอกระดังละ
เอ้ยพี่ผู้สังหารมาแล้วแบทหนีแล้ว
อะไรเขาคนนี้เป็นผู้สังหารเขาเขาไม่ได้เป็นผีเขาเป็นคนที่ล้ม ทำไมหนูมาที่ หนูมาโกดังแล้วยังไม่เจอแบทเลย เดี๋ยวอย่าบังคับดิเดี๋ยวมันตกตาย ทำไมหนูเอ้า
หมดเวลา
หมดเวลา
โอเคดูซิว่าใครจะชนะรอบนี้
มามีได้ที่หก แบทแมนได้ที่
นี่อะไร
ทำไมมันไม่มีตัวแบทได้ที่หนึ่ง
ว้า ว สุดยอด very good
หนูบอกแล้วว่าตรงเมื่อกี้มันปลอดภัย
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นแบบนี้กันใหม่ อี พี สองคราวหน้าวันนี้สนุกมากเลยครับ
หนูได้ที่หนึ่ง
โอเควันนี้ปรบมือ วันนี้เราสองคนแม่ลูกสุดป่วนไปกันก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ
บุ
บุย
ยบุ
บุย
ย